ผดุงนารีสีไทยเกียรติเกริกไกรดีเด่นอยู่ร่มเย็นคู่มหาสารคาม ชาวพอนอสร้างชื่อระเบือนามจนพระปิ่นสยามพระราชทานราง
สวัสดีค่ะท่านผู้ฟังคะพบกันอีกครั้งนะคะในรายการผดุงนารีค่ะสัมพันธ์ค่ะ
สวัสดีครับท่านผู้ฟังรายการของเราก็กลับมาพบท่านผู้ฟังอีกครั้งหนึ่งนะครับ
ค่ะรายการนี้เป็นรายการที่เชื่อมความสัมพันธ์และความเข้าใจอันดีระหว่างทางโรงเรียนกับท่านผู้ฟังและผู้ปกครองที่อยู่ทางบ้านนะคะ อาจารย์สมคเนคะวันนี้เรามีอะไรบ้างคะที่จะเรียนให้ท่านผู้ฟังที่อยู่ทางบ้านได้ทราบคะ
มีครับอาจารย์ครับมีข่าวคราวหลายเรื่องทีเดียวที่เราจะแจ้งให้ทางท่านผู้ฟังได้รับทราบนะครับเรื่องแรกก็คืองานวันครูครับอาจารย์ซึ่งจะมีในวันที่
ค่ะ
สิบหก มกราคมนี้นะครับ
วันอาทิตย์นี้นะคะ
ครับผม
และมีอะไรอีกบ้างคะ
ก็มีเรื่องเกี่ยวกับเอ่อโครงการเอ่อโครงการ เอ เอฟ เอส ครับ
ค่ะนักเรียนของเราได้รับทุนในโครงการ เอฟ เอส ไปศึกษาในต่างประเทศนะคะแล้วก็ยังมีโครงการที่หมวดภาษาอังกฤษจะจัดสำหรับนักเรียนเป็นโครงการ English Camp นะคะ
ครับแล้วก็ยังมีโครงการจากอนามัยโรงเรียนนะครับคือโครงการพี่พบน้องนะครับซึ่งรายละเอียดต่างๆเราจะแจ้งให้ทราบในเอ่อรายการโอกาสต่อไปนะครับ
ค่ะก่อนอื่นเรามาฟังเพลงเพราะๆกันจากรายการก่อนนะคะ
ดีครับอาจารย์ เอาละครับก็ได้ฟังเพลงเพราะๆไปแล้วนะครับ สำหรับข่าวคราวแรกเกี่ยวกับงานจัดงานวันครูประจำปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยสามสิบเจ็ด นะครับปีนี้ตรงกับวันอาทิตย์ที่ สิบหก มกราคม
เราจะมีอะไรบ้างคะในวันนั้นค่ะ
เอ่อเริ่มแต่เช้าเลยนะครับ หกนาฬิกาสามสิบนาที เอ่อสมาชิกครุสภาคือบรรดาครูๆในจังหวัดมหาสารคามก็จะมาร่วมกันทำบุญตักบาตรตามอัธยาศัยครับ
ค่ะ
ในโอกาสนี้ก็เรียนเชิญอาจารย์ด้วยนะครับ
ค่ะ
และหลังจากนั้น เอ่อครูก็จะไปพร้อมกันที่หอประชุมโรงเรียนผดุงนารีนะครับ
ค่ะปีนี้โรงเรียนผดุงนารีเป็นเจ้าภาพในการจัดงานวันครูนะคะ
ครับผมแล้วหลังจากนั้น แปดนาฬิกาสามสิบนาทีท่านผู้ว่าราชการจังหวัดมหาสารคามจะมาเป็นประธานในพิธีนะครับ
ค่ะ
ท่านจะถวายประกาศนีประกาศเกียรติคุณผู้สอนและก็อบรมจริยธรรมดีเด่นแด่พระราช สารสุธีนะครับเจ้าอาวาสวัดบึงพลานชัยจังหวัดร้อยเอ็ดซึ่งเป็นรองเจ้าคณะภาคสิบด้วยครับ
ค่ะ
และในวันนั้นเอ่อท่านเจ้าอาวาสจะมาบรรยายธรรมให้คณะครูได้ฟังด้วยนะครับ
ค่ะ
หลังจากนั้นผู้ว่าราชการจังหวัดมหาสารคามก็จะมอบประกาศนียบัตรเครื่องหมายเชิดชูเกียรติแก่ครูอาวุโส แล้วก็มอบประกาศนียบัตรเกียรติคุณแก่ครูผู้ปฏิบัติงานผลงานดีเด่นในวันนั้นด้วยครับอาจารย์
ค่ะ ในบริเวณงานก็จะมีการจัดนิทรรศการแสดงผลงานครูดีเด่น แล้วก็ครูที่เป็นผู้ที่ได้รับแต่งตั้งเป็นอาจารย์สามระดับแปด แล้วก็อาจารย์สองระดับเจ็ดด้วยนะคะ
เฉพาะของ เอ่อเฉพาะของเรียนผดุงนารีที่เดียวหรือเปล่าครับ
อ่า ไม่ใช่ค่ะ ทุกหน่วยงานเลยนะคะ ทุกสถาบันทั้งวิทยาลัยครู
อ๋อ ครับ
วิทยาลัยพละศึกษา มสว แล้วก็อะไรทั้งหมดเลยนะคะ ทั้งจังหวัดค่ะ
ถ้าอย่างนั้นครูไปในงานนี้ก็คงจะได้รับความรู้มากมายสิครับอาจารย์อ๋อครับ
ค่ะแน่นอนเลยค่ะน่าสนใจมากนะคะ
ครับ
ไปดูผลงานที่ดีๆ แล้วก็เราจะได้นำไปปรับปรุงไปใช้เป็นประโยชน์ต่อเราด้วยค่ะ
ครับ ขอบคุณมากครับอาจารย์ อีกเรื่องหนึ่งคือเกี่ยวกับโครงการ เอ เอฟ เอส นี่ผมอยากจะครับ
เดี๋ยวก่อนนะคะเรื่องวันครูยังไม่จบค่ะ
ครับผมขอโทษครับ
อันนี้เป็นงานในภาคเช้านะคะเรามีงานตอนบ่ายด้วยค่ะ
ครับ อ๋อ มีแข่งกีฬาครับผมลืมไปครับขอโทษครับ
ค่ะค่ะตอนบ่าย
รู้สึกปีนี้จะใหญ่นะครับ มีเดิน เอ่อ โชว์ด้วยใช่ไหมครับ มีดรัมเมเยอร์ มีคทากร มีดนตรีอะไรด้วยใช่ไหมครับ
ค่ะแต่ละโรงเรียนแต่ละสถาบันก็จะมี
อ๋อ ครับ
กองดุริยางค์หรือวงโยธวาทิตของตัวเองนะคะแล้วก็มีดรัมเมเยอร์กิตติมศักดิ์มาร่วมงานนี้คับคั่ง
ครับ ครับ
ครูอาจารย์ก็ลงร่วมขบวนพาเหรดนะคะ แต่งตัวสวยงามน่าดูชมมากเลยค่ะ
ครับเห็นจะ
ท่านผู้ฟังที่อยู่ทางบ้านอย่าลืมมาชมให้ได้นะคะ
คงจะพลาดไม่ได้แน่เลยครับ
ค่ะ แข่งขันกันที่สนามวิทยาลัยเทคนิคมหาสารคามนะคะ
ภาคค่ำมีอะไรไหมครับอาจารย์
มีค่ะ มีงานนันทนาการนะคะ มีงานเลี้ยงสังสรรค์ระหว่างเพื่อนครู สมาชิกครุสภา แล้วก็ท่านผู้มีเกียรติ ท่านผู้ฟังทุกท่านนะคะ ถ้าสนใจก็เชิญร่วมงาน สถานที่ก็คือวิทยาลัยเทคนิคเหมือนกันค่ะ
ครับ โอ้ วันครูปีนี้จัดได้ยิ่งใหญ่ทีเดียวครับ คงจะพลาดไม่ได้เชียวนะครับพวกเรา
ค่ะ น่าสนใจมากค่ะ
ครับ ข่าวต่อไปเกี่ยวกับข่าวโครงการ เอ่อ โครงการ เอ เอฟ เอส นี่ผมคงจะให้อาจารย์แววตาเล่ารายละเอียดดีกว่านะครับ เพราะว่าเป็นเลขาของโครงการนี้ใช่ไหมครับ
สำหรับโครงการนี้นะคะ เราใช้ชื่อย่อเรารู้จักกันในนามของ เอ เอฟ เอส
ครับ
เป็นมูลนิธิการศึกษาแล้วก็วัฒนธรรมสัมพันธ์ไทยกับนานาชาตินะคะ โครงการนี้มีสมาชิกทั่วโลกประมาณ หกสิบ ประเทศนะคะ เป็นองค์การสากล
ครับ
แล้วก็จุดมุ่งหมายในการดำเนินงานก็คือต้องการจะเตรียมผู้ที่เข้าร่วมโครงการให้ได้พัฒนาทักษะในการใช้ภาษา แล้วก็มีเจตคติ มีความรู้ที่จะนำภาษาไปใช้ได้อย่างเหมาะสม ที่มีความแตกต่างกันทางด้านวัฒนธรรม เรียกว่าเราจะไปแลกเปลี่ยนวัฒนธรรมซึ่งกันและกันค่ะ
มีคนสมัครมากไหมครับอาจารย์
ก็
แข่งขันฮะ
ในแต่ละปีนะคะ จะมีนักเรียนไทยสมัครประมาณ ห้าพัน คนค่ะ ทั่วประเทศนะคะ
แล้วจะไปจริงๆกี่คนครับอาจารย์
ปีหนึ่งจะได้ไปประมาณ หนึ่งร้อย เจ็ดสิบ กว่า เกือบจะ สองร้อย คนนะคะ หนึ่งร้อยเจ็ดสิบเจ็ดคนเมื่อเมื่อปีที่แล้วค่ะ
โอ้ถ้าใครได้นี่แสดงว่ามีความสามารถมากสิครับอาจารย์
ค่ะนักเรียนจะต้องเก่งภาษาอังกฤษ แล้วก็
ครับ
เอ่อ เก่งในด้านที่จะแสดงออกทางวัฒนธรรมของไทยนะคะ สำหรับปีการศึกษานี้นะคะ ในจังหวัดมหาสารคาม ก็ยังมีโครงการสำหรับอาจารย์ที่สอนภาษาอังกฤษด้วยนะคะ ทั่วประเทศเนี่ยประมาณ ยี่สิบ คน แล้วก็ปีนี้ก็ทราบว่าจะมีโครงการสำหรับอาจารย์ เฉพาะสารคาม โรงเรียนผดุงนารีนะคะ อาจารย์จะไปในโครงการนี้ได้ประมาณ ห้า คน ซึ่งเราจะเรียนให้ทราบในรายละเอียดในตอนต่อไปนะคะ อ่า
เอ่อกลับมาเด็กที่ได้รับทุน เอ เอฟ เอส ของเราดีกว่าครับ
ค่ะ ปีนี้นายเอเชียแก่นวิชัย ซึ่งเป็นนักเรียนชั้นม สี่ศูนย์หนึ่ง นะคะ ได้เป็นผู้ที่โชคดี แล้วก็ได้รับทุน เอ เอฟ เอส ไปศึกษาที่ประเทศออสเตรเลียค่ะ
ครับ
เป็นเวลาหนึ่งปีนะคะ
ครับ
สำหรับเอเชียเนี่ยเขาจะไปเรียนในเกรด สิบเอ็ด ซึ่งก็เทียบเท่าชั้นม ห้า พอกลับมาก็จะมาเรียนชั้นม หก
ที่ผดุงเหมือนเดิมใช่ไหมครับ
ค่ะ จะไม่เสียเวลาเรียนเลยนะคะ แต่ก่อนนี้จะต้องมาเรียนซ้ำชั้น
เออขอโทษครับอาจารย์เข้าไปนี่เข้าไปอยู่กับครอบครัวของชาวออสเตรเลียเลยหรือเปล่าครับ
ก็ ค่ะ ไปอยู่กับครอบครัวชาวออสเตรเลีย
อ๋อ
ทราบว่า อ่า มีลูกสาว สาม คนนะคะ อายุเท่าๆกันไล่เลี่ยกัน
อ๋อ
เอเชียเขาก็ชื่นชอบมาก แล้วก็ตื่นเต้นที่จะไป เขาจะบินไปในวันที่ สิบแปด นะคะ สิบแปด มกราคมนี้ค่ะ
ครับ
ก็เป็นชื่อเสียง
ของโรงเรียนเรานะครับ
ต่อค่ะของโรงเรียนเราต่อตัวเขาด้วย
ครับ
แล้วก็วงตระกูลของเขา ทางโรงเรียนรู้สึกภาคภูมิใจมากนะคะ แล้วก็อยากจะเรียนให้ท่านผู้ฟัง ท่านผู้ปกครองที่อยู่ทางบ้านได้ทราบนะคะว่า บุตรหลานของท่านอาจจะมีความรู้ความสามารถในภาษาอังกฤษ ก็อย่าลืมสนับสนุนแล้วก็ส่งเสริมเขานะคะ ก็พูดมายืดยาวพอสมควรแล้วนะคะ เรา
ฟังเพลงอีกสักเพลงเป็นไงครับอาจารย์
ค่ะ คงจะต้องอย่างนั้นนะคะ ฟังเพลงอีกสักเพลงเพราะๆจากรายการก่อนค่ะ
ครับ ครับ ครับขณะนี้ท่านกำลังรับฟังรายการผดุงนารีสัมพันธ์นะครับจากโรงเรียนผดุงนารีนะครับอาจารย์แววตาครับเอ่อข่าวคราวเกี่ยวกับโครงการ English Camp นี่คงจะต้องให้อาจารย์เล่ารายละเอียดให้ท่านผู้ฟังทราบสักนิดได้ไหมครับ
ค่ะ สำหรับโครงการ English Camp สำหรับนักเรียนนี่นะคะ เป็นโครงการที่เราส่งเสริมทักษะการใช้ภาษา หลังจากที่นักเรียนได้เรียนภาษาอังกฤษมาแล้ว ก็จะต้องมีการฝึกฝนแล้วก็ลองใช้อยู่เสมอนะคะ นักเรียนก็จะเรียนได้เก่งและก็ดีขึ้น โครงการนี้เราจัดขึ้นในวันที่ ยี่สิบเก้า แล้วก็ สามสิบ มกราคมนี้นะคะ เป็นโครงสถานที่เราใช้โครงการพัฒนาลุ่มน้ำเสียวใหญ่ อำเภอบรบือนะคะ ก็จะจัดขึ้นรวม สอง วันแล้วก็ หนึ่ง คืน นักเรียนที่จะเข้าร่วมโครงการเป็นนักเรียนระดับม.ต้นประมาณ หนึ่งร้อย คนนะคะ เราได้มีการเชิญวิทยากรจากชาวต่างประเทศจากสถาบันระดับอุดมศึกษา แล้วก็อาสาสมัครชาวต่างประเทศค่ะ สิบ คน แล้วก็มีวิทยากร ซึ่งก็ได้แก่อาจารย์ในหมวดภาษาอังกฤษช่วย ยี่สิบสาม คน ก็คงจะสนุกมากแล้วค่ะรายการนี้ นักเรียนที่จะเข้าร่วมโครงการนะคะ จะต้องใช้จ่ายคนละประมาณ หนึ่งร้อย บาทค่ะ
อ๋อ
อันนี้เป็นค่า
อาหารเหรอครับ
ค่ะ ค่าอาหารนะคะ ค่าเช่ารถไปกลับมหาสารคามบรบือนะคะ แล้วก็เป็นมีอาหารว่างให้สี่มื้อ ค่าอาหารค่ำ อาหารเช้ากลางวันนะคะ สี่มื้อ แล้วก็
เอ่อโทษครับอาจารย์ การคัดเลือกนักเรียนที่เข้าร่วมโครงการนี่สมัครใจหรือว่าคัดเลือกยังไงครับ
ให้นักเรียนสมัครมาก่อนนะคะ ทีนี้ถ้าจำนวนมากกว่าที่เราต้องการก็คงจะต้องใช้วิธีจับฉลาก เราให้โอกาสนักเรียนเท่าๆกันนะคะ
เหรอครับ
สำหรับโครงการนี้เราจะเปิดรับสมัครในสัปดาห์หน้าค่ะ ท่านผู้ฟังที่อยู่ทางบ้านแล้วก็ผู้ปกครอง ถ้าหากนักเรียนสนใจในโครงการนี้ก็สนับสนุนบุตรหลานของท่านนะคะ
ครับ มาเข้าโครงการ English Camp นี่บุตรหลานของท่านก็จะได้รับความรู้ทางด้านภาษาอังกฤษ แล้วก็เป็นประสบการณ์ตรงเลยนะครับอาจารย์
ค่ะ
ครับ
แล้วก็การจัดการเรียนการสอนในปัจจุบันนี้นะคะ เราไม่ได้สอนทฤษฎีอย่างเดียว เราจะเป็นการเรียนการสอนที่เน้นทักษะกระบวนการ ให้นักเรียนคิดเป็น ทำเป็น แก้ปัญหาเป็น นักเรียนได้ใช้ได้ปฏิบัติจริงๆนะคะ มีโครงการที่น่าสนใจของงานอนามัยโรงเรียน ซึ่งเขาก็ได้ทำมานานแล้วนะคะ แล้วก็ในวันเสาร์นี้มีโครงการพี่พบน้องใช่ไหมคะอาจารย์
ครับโครงการนี้โอ้ยผมไปติดตามมาโดยตลอดเลยครับ
ค่ะ
ผมคิดว่ามันมีประโยชน์มากเลยนะครับอาจารย์
ค่ะ เป็นไงบ้างคะโครงการนี้
เพราะว่าเอ่อนักเรียนที่ร่วมในโครงการนี้จะได้ฝึกประสบการณ์ตรงครับอาจารย์ นักเรียนเราจะออกไปตามชุมชนนะครับ ไปเผยแพร่ความรู้ทางด้านสุขภาพอนามัยแจกอาหารเสริม หรือว่าให้ความรู้กับเด็กตรวจสุขภาพให้กับเด็กเล็กๆที่อยู่ตามชนบทนะครับ เด็กจะได้ฝึกวิชาอนามัยที่เขาเรียนไปนะครับ
ค่ะ
กิจกรรมนี้ที่จะจัดในวันเสาร์นี้นะครับ คือเสาร์ที่ สิบห้า มกราคมนี้ เราจะไปกันที่หมู่บ้านดอนหน่องนะครับ ตำบลขำเรียง อำเภอกันทรวิชัยครับอาจารย์
ค่ะ เป็นนักเรียนชั้นม ห้าศูนย์หนึ่ง นะคะ ที่จะไปดำเนินตามโครงการนี้
ครับ
ก็ท่านผู้ฟังก็อย่าลืมพาบุตรหลานของท่านนะคะ มาตรวจสุขภาพ แล้วก็มารับแจกอาหารเสริม แล้วก็พูดคุยกันในเรื่องราวที่เป็นประโยชน์ต่อสุขภาพของเรานะคะ
มีปัญหาอะไรอยากจะปรึกษากับโครงการนี้ได้เลยนะครับ เพราะว่าอาจารย์ก็ควบคุมไปแล้วก็นักเรียน ห้าศูนย์หนึ่ง เขาก็ฝึกฝนแล้วก็ได้ศึกษาวิชาความรู้มาแล้วก็ได้จะฝึกประสบการณ์ในครั้งนี้ครับอาจารย์
ค่ะในสัปดาห์ที่แล้วเราได้พูดคุยกันถึงเรื่องครูดีเด่น แล้วก็ครูที่มีผลงานดีเด่นในโรงเรียนของเราไปหลายๆท่านนะคะ ในวันนี้เราก็อยากจะถือโอกาสประชาสัมพันธ์ให้ท่านผู้ฟังที่อยู่ทางบ้านได้ทราบเกี่ยวกับนักเรียนของเราที่ประสบความสำเร็จทางด้านวิชาการนะคะ เฉพาะปีการศึกษา สองพันห้าร้อยสามสิบหก นะคะ เราจะพูด
มีใครบ้างครับอาจารย์
ค่ะ เริ่มแรกก็คือ เมื่อวันที่ สิบสอง ถึง ยี่สิบสอง สิงหาคมที่ผ่านมานะคะ จะเป็นสัปดาห์วิทยาศาสตร์ ซึ่งเขาจัดงานกันที่ มหาวิทยาลัยศรีนครินทรวิโรฒมหาสารคามนะคะ นักเรียนของเราก็ได้ร่วมแข่งขัน เอ่อ การประกวดแข่งขันหลายๆอย่าง แล้วก็ปรากฏว่า เด็กหญิงสุรัญชนาสอนเสนา นักเรียนมสามศูนย์หนึ่ง ชนะเลิศการแข่งขันการพูดทางวิทยาศาสตร์นะคะ แล้วก็เด็กหญิงวิลาวัลย์ศรีมณีรัตน์ มสามศูนย์สอง ก็ชนะเลิศแข่งขันทักษะการพูดที่โรงเรียนสารคามพิทยาคม
คือส่งไปสองหน่วยงานใช่ไหมครับชนะเลิศทั้งคู่เลยใช่ไหมครับ
ค่ะ ค่ะ คือมีแข่งอะไรที่ไหนเราไปหมดนะคะ
ครับ
ร่วมโครงการนี้โดยตลอด
ครับพนัส
แล้วก็ค่ะ ยังมีการฝึกอบรมเข้มชีววิทยาโอลิมปิกระดับภาคนะคะ เมื่อช่วงวันที่ สิบเจ็ดถึงยี่สิบเก้า ตุลาคมที่ผ่านมา ก็นักเรียนของเราเรียกว่าคนเก่ง เก่งมากๆเลยนะคะ เด็กหญิงปาหนันพัทยธนี เด็กหญิงสุชีราพลเรือง แล้วก็เด็กหญิงเกษรินเหล่าสะพาน นักเรียนมสามศูนย์หนึ่งนะคะ ได้เข้าร่วมโครงการอบรมเข้มชีววิทยาโอลิมปิกระดับภาคค่ะ แล้วก็เมื่อวันที่ เก้า ถึง สิบห้า สิงหาคมที่ผ่านมา เด็กหญิงปาหนันพัทยธนีก็ได้เข้าโครงการ ได้รับคัดเลือกนะคะ ให้เข้าค่ายอบรมเข้ม เอ่อ ชีววิทยาโอลิมปิกระดับประเทศครั้งที่หนึ่งที่มหาวิทยาลัยเชียงใหม่นะคะ แล้วก็ได้ร่วมโครงการเยาวชนช้างเผือกในเครือซีเมนต์ไทยในระดับจังหวัดด้วยค่ะ อันนี้ก็เป็นนักเรียนที่เก่ง สร้างชื่อเสียงให้กับทางโรงเรียนมากนะคะ อันนี้ก็เป็นนักเรียนที่มีความเก่งความสามารถในด้านวิทยาศาสตร์
ทางด้านอื่นๆมีอีกไหมครับอาจารย์
มีค่ะ ภาษาอังกฤษนะคะ
ครับผม
เด็กหญิงวรวริศกอบสิริพัฒน์ นักเรียนมสองศูนย์หนึ่ง ได้สอบแข่งขันทดสอบความรู้ภาษาอังกฤษนะคะ ร่วมกับบริษัทเสริมปัญญา ก็ปรากฏว่า ได้รับ อ่า อันดับที่หนึ่งเลยนะคะ ของระดับประเทศค่ะ
อืมเก่งมากเลยครับ
แล้วก็ ค่ะ เด็กหญิงปินิดาเหล่าพิเดช นักเรียนมหนึ่งศูนย์หนึ่ง ได้ลำดับที่หนึ่ง ระดับจังหวัดมหาสารคามนะคะ แล้วก็เด็กหญิงสุรัญชนาสอนเสนา นักเรียนมสามศูนย์หนึ่ง ได้ที่หนึ่งของระดับจังหวัดมหาสารคามค่ะ แล้วภาษาไทยล่ะคะอาจารย์สมคเนคะ
เออ
อาจารย์สอนภาษาไทย นักเรียนได้ร่วมโครงการอะไรบ้างคะ
มีครับรู้สึกว่าได้รับรางวัลมากทีเดียวนะครับอันแรกก็คือไปแข่งขันอ่านร้อยแก้วระดับจังหวัดมหาสารคามนะครับ
ชนะเลิศมาเลยใช่ไหมคะ
ครับนางสาวออนอนงอัครหาสศรีครับห้าศูนย์หนึ่งนะครับ
ค่ะ
อีกรางวัลหนึ่งที่เราภาคภูมิใจมากเลยคือเป็นระดับประเทศเลยนะครับคือไปแข่งขันอ่านทำนองเสนาะได้ระดับประเทศนะครับได้ที่ห้านะครับโดยได้รับโล่พระราชทานจากสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดานะครับคือเด็กหญิงสุธาสินีสุวรรณภักดิ์ครับ
ค่ะ ยังมีอีกนะคะ ก็เป็น แข่งขันการเขียนแล้วก็เป็นนักเขียนเยาวชนนะคะ เรื่องสั้นระดับจังหวัด ระดับม.ต้น ก็ได้ลำดับที่หนึ่ง เด็กหญิงณัชดาพร คำภูมี นักเรียนมสามศูนย์สองค่ะ แล้วก็มีการแข่งขันตอบปัญหาสารานุกรม ได้ที่สองของระดับภาคนะคะ ปาหนันพัทยธานี แล้วก็นีลสมนบุราณรมค่ะ แล้วก็หมวดสังคมล่ะคะ มีผลงานอะไรบ้างคะนักเรียนที่ได้รับรางวัล
มีครับ คือไปแข่งขันสวดมนต์หมู่ทำนองสรพัญญะในวันวิสาขบูชา ได้รับรางวัลชนะเลิศมาอีกครับอาจารย์ แล้วก็ได้รับโล่จากสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดามาอีกครับ
ค่ะ
หมวดพลานามัยมีไหมครับอาจารย์
มีค่ะ นางสาวสมพีคำสอนนะคะ นักเรียนม หกศูนย์สอง ได้รับเหรียญทอง ในการแข่งขันกีฬาเยาวชนแห่งชาติครั้งที่เก้าที่จังหวัดจันทบุรีนะคะ ที่เป็นจันทบูรณ์เกม แล้วก็ยังได้รับเหรียญทองแข่งขันกรีฑาชิงชนะเลิศแห่งประเทศไทย ชิงถ้วยพระราชทาน แล้วก็นางสาวนพพรสืบสุนทร ได้รับเหรียญทองจากการวิ่ง นายเสกสรรชุ่มอภัย ม หกศูนย์เจ็ด ได้รับเหรียญทองจากการพุ่งแหลนนะคะ แล้วก็สมพีคำสอนอีกครั้งได้รับเหรียญทองการแข่งขันกีฬานักเรียนนักศึกษาแห่งประเทศไทยจังหวัดเชียงราย ซึ่งเป็นรายการแข่งขันแม่กกเกมส์นะคะ แล้วก็ยังมีนางสาวนพพรสืบสุนทร ได้รับเหรียญทอง ในการแข่งขันกีฬาศูนย์ฝึกวิทยาลัยพละศึกษาทั่วประเทศนะคะ แล้วก็ยังมีหมวดธุรกิจ
หมวดอื่นๆมีไหมครับ
มีค่ะหมวดธุรกิจ แข่งขันทักษะพิมพ์ดีด ได้เป็นตัวแทนจังหวัดนะคะ ชนะเลิศ นางสาวณัฐการสุชนวณิชนักเรียนม สี่ศูนย์แปด ค่ะ หมวดศิลปะก็ไม่น้อยหน้านะคะ แข่งขันทักษะวิชาชีพ ได้รับรางวัลที่สองระดับภาคนะคะ ก็เป็น นักเรียนทั้งม หนึ่ง ม สอง และม สาม เป็นกลุ่มไปแข่งขัน แล้วก็มีได้รับรางวัลที่สองของระดับภาค แข่งขันศิลปะสร้างสรรค์ของที่ระลึก ทีมนะคะ ในทีมม.ต้นค่ะ ท่านผู้ฟังคะ รายการผดุงนารีสัมพันธ์นี้ เป็นรายการที่เชื่อมความรู้ความเข้าใจระหว่างท่านผู้ฟัง แล้วก็ผู้ปกครองที่อยู่ทางบ้านกับทางโรงเรียนนะคะ ถ้าหากว่าท่านมีข้อคิดเห็น ใดๆที่เป็นประโยชน์ต่อทางโรงเรียน อยากจะเสนอแนะ ก็อย่าลืมนะคะ เขียนจดหมายหรือไปรษณียบัตรก็ได้ค่ะ ส่งมาที่ฝ่ายประชาสัมพันธ์โรงเรียนผดุงนารี อำเภอเมืองจังหวัดมหาสารคาม รหัสไปรษณีย์ สี่สี่ศูนย์ศูนย์ศูนย์ นะคะ ติดตามรายการเรานี้ได้ใหม่
ผดุงนารี
ในวันอาทิตย์หน้า เวลา แปดนาฬิกาสามสิบนาทีถึง เก้านาฬิกานะคะ
วันนี้คงต้องลาท่านผู้ฟังไปแต่เพียงเท่านี้ครับ สวัสดีครับ
สร้างคุณความดี
สวัสดีค่ะ
เนิ่นนานวี เด่นเป็นสีชาติไทย